เขาจะบอกกับเราเมื่อเช้าเด้ยวเขาจะมีจอมเขาเป็มอากาศเขาจะเก็บบรรยากาศแล้วบอกกันว่าอย่างไรบ้างทุยบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งนุ่เพราะว่าอย่างเขากจะมีคลิปคลิปที่จะลงนั่นแหละก็คือว่าบางเือเขาจะไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกอีกดี๋ยวเขาจะไปบอกสาเหตุที่เป็นอย่างเขาไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอย่างเขาไม่ได้ลงคลิปเออเดี๋ยวเขาจะไปบอกใน อว่าสาเบิเ่องจากสภาพแล้วบนนรถปัสสาีะหากกระลุกออกมาจากกลุ่ม,ม่ต้องแปลกใจว่าเป็นอย่างไรมาทาครีมเลยก็คือว่าเขาไปอาบน้ำมาก่อนแล้วแล้วเขามาทาเซรัม่มในหนึ่งก่อนแล้วค่อยลงไปลง แบบเจีงแบบเดี่ยวคือห้องต้องเฮียนแล้วก็จะย่างมาหาหมูห่อเฝ้าพวกนางกินข้าวแล้วก็เม่ามอยจิบะทะร้อยสอสเป็ดอันร้อมไม่สัตว์ยังบอกกันร้อมกับแหลมอ่ะสตีแต่สตีร้อมเป็นเนื้อฮี อ๋อแลมอ่ะแลมบุฮอลแปดคนเจ้าบุอคลประมาณรู้จีบบอคคลกสีประมาณน้ะและนี่ก็คือมูอีกคนหนึ่งที่เห็นยูทูบกันเดี๋ยวเขาจะแปะซองไว้ทางขากัาเลยตึ้งจีนี่ อย่าล่นไปติดตามพันเอ๋กะมีอีกคนนึงลักี้ลัคกี้ว่ากะเห็นซ่องเป็นไฮไลท์ฟรีไฟคือกันเดี๋ยวติดซื้อซองไว้ให้คลิปนี้ยังบกเลี้ยวตั้งได้หรัตรบัตรมันไม่เป็นผัวอ้ากับบางิก้าัาิาเขี้คานก็ีคเย้ันี้เนียั่ลที่มานี้ผมขวดองมไปดูไดูไอะกคือตัวการได้ยููบเบนร์ัจ้าลงกันอ้าวกะตั้งเลยนี่ย นัดกันั้งแต่แปดโมงเชิงค่ะวันนี้แปดโมงสี่สิบสี่ละก็ยังม่นก็ยังม่วมีเกิดหัวมาเพื่อนโอ้แาบอกมาหามันหนึกันเขาบอกเมื่อเพื่อตอนกลัเข้าเขาบอกเหรอโบยโบยแบบไนสุดหรอพูดใครจะพูดปฏิเสธเขาจกินอบจิา่นม เพียนด่วนงามขาวขืนผานขาดกูกับ่มีแค่กัดเลยจิ้มได้นะถามมาไหมอ่าถ้าไปประกาศพร้อมกับใส่ให้งานดอกเอิยบนข้างหลังนั่นแหละใส่ให้งานน่าจ้รจังจัดวิธีนช่ะคะใส่เอาให้งาน ทุกคนนำเสนอเลยเสือของเฮียนสาบานเลยมานั่นคือเสือตอนเพว่าอในมือฮับเท็กอาจารย์ซีอานตามรายชื่อขึ้นมาให้ถือลำดับเพราะว่าใบประกาศเขาจังที่ถึอลำดับคนเนาะคันพวกหลานสลับบุได้เด้บอกให้มือดคัดหลังว่ามือคันหลังเนาะมือเลี้ยงขาซ้ายนะเดี๋ยวอ่ามือเลี้ยงขาซ้ายเด้หมปแลาว น้าเอา moment สอบให้ย so ่ไดเพราะว่ายัง so บ่ผ่านเดี๋ยวมาทดสอบคนผู้ได้ผ่านห้อมเดียวจังซี่ได้ตอนให้งานก็ได้บัตรเชิญก็คือบัตรเสียเงินอีกบัตรนึงมาเี่ย